สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับจอยอีกแล้วค่ะ วันนี้จอยมีเมนูแบบว่าเอ่อ ไม่เคยทานนะทุกคนค่ะ เป็นไข่อ่อนนึ่งสุกค่ะ ระยะที่สองนะคะทุกคน นี่จอยได้มาสี่ฟองค่ะสี่ฟองสี่ฟองสี่ฟอง อันนี้คือทำ คือมันสุกมาแล้วนะทุกคน แต่ว่าจอยเอามาอุ่นนะจอยได้มาประมาณสองสามวันได้แล้ว ไม่มีเวลากินค่ะ เดี๋ยววันนี้จะมาลองกินกันเนี่ยแพ็กเกจมันจะเป็นแบบนี้ แพ็กเกจอ่า แพ็กเกจมันจะเป็นแบบนี้นะคะ เนี่ย เราฉีกเลย ก็จะเป็นไข่แบบนี้เลยค่ะ นี่ เดี๋ยวเราต้องเอาช้อนเตาะๆก่อน <laughs> เตาะๆค่ะ เขาบอกว่า น้ำมันนัวใช่ไหม เดี๋ยว ก็ อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะทุกคน เดี๋ยว จอยลืม ลืม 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 มีอะไรจะบอกว่ามันลืม ลืมไม่ได้เนี่ย นี่คือขาดไม่ได้เลย เป็น น้ำจิ้ม ซีฟู้ด จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ด เทไม่เยอะหรอก อ่า เดี๋ยวแกะก่อน โอ้ เขาบอกว่าน้ำมันนัวมากนะ ใครที่กินเป็นจะบอกว่าอร่อย เดี๋ยวจอยจะลองนี่มันเห็นไหมน้ำ ซดน้ำก่อน อืม กลิ่นไม่คาวนะทุกคน กลิ่นหอม เขาบอกว่า อ่า เขาต้มนึ่งด้วยสมุนไพรด้วยนะทุกคน มาค่ะ อืม อร่อยค่ะ น้ำยังไม่หมด อืม อืม ทุกคน เอ้ย เดี๋ยวจะให้ดู โอ๊ย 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 อยากจิ้มซีฟู้ดซะแล้วเธอ เนี่ยค่ะ ไข่ของเขา จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดเลยค่ะ อืม ช้อน น้ำจิ้มเยอะๆ มาค่ะ กะเพรา อืม นัวมากค่ะ อร่อย จิ้มซีฟู้ดโอ้ หลุดอีกแล้ว เขาบอกว่าตรงนี้มันจะแข็งใช่ไหมทุกคน เนื้อมันด้านๆ เดี๋ยวลองกิน ใช่ เนื้อแข็ง ทุกคน ไม่คาว อืม อันนี้ก็ครั้งแรก ไม่เคยกิน ผักแพรว เนี่ยทุกคนมันมีรากด้วย จะเอาไปปลูกหน่อย <laughs> เผื่อเกิด อันนี้จะเป็นตัวอ่อนเขา แต่ไม่มีขนนะคะทุกคน อืม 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 อร่อยค่ะ กินหมดไปสองลูก สองลูกพอ รสชาติจะออก <coughs> มีความมันด้วยนะทุกคน ไม่คาว อันนี้คือการันตีเลยว่าไม่คาวค่ะ ไม่มีความคาว หอมกลิ่นสมุนไพรมากกว่า ซดน้ำแบบนัวมากเลยค่ะ เอาละค่ะ ทุกคน วันนี้ก็พอแค่นี้นะคะทุกคนคะ หากกินมุมมามกินไม่สุภาพยังไงต้องขอโทษขออภัย พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย